สำบายดีพี่น้อง
เสร็จแล้วเอาเดี๋ยวทอดเป็นว่าผสม
ไปทอดเอาไปทอด
ทอดที่ถุง
ยิบกวนหรือยังวะ
เดี๋ยว
แม่มีแต่บักสุก
เฮ้ย
ตอนไม่ส่ง
เอาคือบอก
มันต้น
อันนี้ปลาเนื้ออ่อน
ฮัลโหล
ที่เราทอดกินได้หมด
เที่ยว เอาถาดเดียวไป
อยู่บ้านเดี๋ยวก่อน
หลังกันไม่ง่ายนี่ปลาแดกเนาะ
ตัวของ
นั่นได้
เชื่ออีกเนี่ย
ไม่ง่ายปลาแดกเหนียว
เฮ้ย
ซื้อปลาแดกมาให้เนี่ย
มาเปิด
ปลาแดกกันนะ
ดูดไปเลย นี่ที่มึง แดกมันเป็นไหม
ลูกก็บอกกินได้ปลาตัวใหญ่กินเจ้าเคนยังกิน
ว่าไปจอบปากกาอยู่นี่
ปลามีแต่ดัน
ว่างเลยแม่มึงเห็นมองกัน
เลาะที่แป้ง แล่แล่เนื้อออกติ
นี่อันนี้ไว้ไว้อันแกงไว้ทอดนี่อย่างใส่หน่อไม้ส้มก็ได้นะแม่อันนี้แซ่บ
ตากับบ้านมันยากขึ้นมาปะ นี่ว่างยกโค้ง โค้งเดียวละ
แต่อันตัวใหญ่นี่จักกินแล้วเดี๋ยวหนูก็บอกกินตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่พากันและ เลาะเนื้อออกเออ
จิ้มจุ่มบอก แต่
เออเออ
กิน
ต้มยำ
แมนแมน
ข้าวกิน
ต้มยำ
แต่ว่า
แลงแล้วจังพากันกลับพัก
ฝากอุ้มควายมาหาโค้งพี่
ก่อนจังพากันค่อยไป
มันจะมีอยู่หน่อยๆอยู่ฟังไอ้
โอ้ยตอนมาหนูไป
ฟังบ้านย่าง
ครับเด้จนจำไม่ได้ครับมันเป็นไง
มันขามมาอยู่ฟังพี่
ฮาด โซเฟอร์มือใหม่
ยังว่าอันไปไปเที่ยววัดอยู่สกลเนาะเห็นอันนี้พากันแล่นลงไป
ขับรถ
เออ
หุ่มซื้อเบิดเข่งเขาจะ
นี่นั่นว่า
เขาคือสิดีใจเนาะ
ต้องเมา
จงไว้แม่ขายมันเดียวว่าซั่นว่า
เออ
เออ
มัน
เบิด
จังไม่แม่ขายเนี่ยล่ะเอาจิ
อันนั้นเขาจะ ย่านบ่พ่อกันกิน
อย่าพากันเอา เอามาคักมาแหน่เถอะ
นี่แรง
นี่ไงแมวเขา
ลูก
แรงอ่อน
เมื่อก็เพิ่งจะสนใจตรงนี้แหละ
<laughs> บักเพิง ปลาแดก
ให้ประเดี๋ยวไหมเป็นไง
<laughs> โอ้แม่นเหล่าโทษดีมัน
ละให้ละให้
กูข้านอนในนี่กูไปเห็นน้ำมือ
บ่เห็นเหล่าโทษบ่เห็นไหปลาแดก
ไปละมูหาต้องหาสุดแล้ว
อืม
หวานหวานง่ายๆเลย นิดหน่อย
ปิดไว้กันลูก
หนูได้กินอันนึงซิมน้ำเด็กหน่อยอันนึง นิดหน่อย ปอก
อันนี้หนัง
หนังเข้ม
หนังลาวติ
แม่ ลากขอสามมากนี่กระปูมีอย่างหลายหลายค่ะปู
อืม จักบาทละนี่
เท่าไหร่สาม
พ่วงละเท่าใดล่ะเนี่ย
สามพวงเท่าไหร่ห้าสิบอ่ะหรือสามพวงร้อยไม่รู้จำไม่ได้
เนี่ย
เนี่ย
หนังหนัง
หนังมัน
ปานว่าเขาไล่แจกกันเลยบักเมาอีพากันเอามาคักมาแหน่แต่ไม่หยัง
สามพวกร้อย แต่ว่ามันหน่อยนะเอาน้ำเบิ้งแม่ก็ได้
มากหยังละเปียงนี่ หึ
จัง ลูกไหนบอก
ลูกไหนติ
ไปตรงไหน
บ่ฮู้
เอาแต่เจ้าในถุงนั้นน่ะเอามาแบ่งตรงนี้ก่อน
รถที่แท้เปิด
แบ่งเอาอันดำๆมันหน่อยอ่ะ
แก่แล้ว
นั่นเดี๋ยวลูก
มันไม่ดำ
รถกูดี
อันเดี๋ยวลูกก็เอามาเอามาแบ่ง
แบ่งเอาอันดำด้วย
อยู่ไส
โลดนั่นน่ะ
อ๋อบ่มี
รถแหม
เปิ้นเปิ้นจม
ไปเอายา
เออไป
เปิ้น จมมาให้พี่แป้งเลยน่ะ
อันนี้
บอสเห็นไหมเดี๋ยวแบ่งเอา
เออ
เอาไปเอาไป
ใส่ละจันเจ้า
ไปเอาไป
ไอ้ยกไปเอายา
เตงเอาไปไว้ไหนแล้วอ่ะ
ตีนว่าแต่เด่น
แบ่งใส่โลดลูก
มันมีถุงมันอยู่แม่อันหนึ่งจันเจ้ามันถือไป เองถือไว้ไหนแล้วอ่ะ
มาเด้อ
เอามาแบ่งเอา
มาแล้วพากันมาแล้วไทยนครพนม
สีม่วงอืม
มันสุกแล้วตินี่
ไม่มีเลย
บักนี่เนี่ย บอก หมักมีหมักมีได้อะไรมากิน
แล้ว มันอยู่ในมัน เอาพวกกันกินแน่ไม่ได้หรอเจ๊ ยังไม่ นี่แก้ว
ลูกดิ๊กไปไหนทำไมไม่เห็น
ส่วน
เป็นสัตว์
ได้ละดุกดิก
รีบเป็นสัตว์กลางคืน
ฮะ
เป็นสัตว์กลางคืนมันนอนเว้น
พูนดุกดิกเป็นนั่งเฝ้า หน้าห้องเขาอยู่พุ่น
พากันหัว มันเขา แม่เป็นผู้ว่า บัก มาเอาคุณ เจ้าบอก
มันหวานบ่ล่ะแป้ง
กับเป็น
<coughs> เนื้อดำดำ
แม่ปัน
เป็น
แล่นออกมา
หวานหวานเป็น ฝาดๆอะไรมันเป็นอันนัวใหญ่อ่ะแม่
มาเอิ้นแม่มันอยู่ค่ะ
เป็นพันธุ์ทางเข้าเจ้าอ่ะ
โอ้ ปนะ
อืม
โอ้แล้วก็แล่นออกมาเขาก็ว่าใจละ
มันอ่ำ นั่นแม่เอามาว่า
แม่มึง
มันมันหวานเด้เอาเมิดไว้จมบ่ให้พี่แป้งซิมดูลูก
มันเหลวแล้วได้ด้วยแดงแดง
เนื้อดำ
อันนี้เป็นเป็นพันธุ์ทางทางสกล
มันหวานอยู่แต่มันฝาดเนาะ
ออกหวานๆฝาด
เอาวัน เนื้อมักให้เป็นคิ้วเล็กถึง
<coughs> เอาให้เอาให้เจ้าค่ะ เมียเจ็บ
ๆพอละ
เพราะมันมาจังให้มันก็ได้ล่ะ
เนื้อ เนื้อเราหมัก
กันเขา
ให้มันโลด
เออ แย่งกันเออ เขา มันเมียเลยสิ
แปลงเนาะหนึ่ง เอา
มาเอาให้มันตัว
มียายก็หยิบให้มันจ้ะ
เออ มาเบิ่งให้น้องว่า ไปเขา
เพื่อเนื้อมาป่า
เบิ่งเอา
เป็นคน
ยัก
ไม่หมายถึงว่า
ยิบเอาลูกนะ
เนี่ย
เอาเนี่ยปะนะ อืมมันลด
โอ้กิน จะคุ้มเลย นี่ตัดหัวปลาสวาย
<laughs>
โทงหิวหิวนั่น ห้องนั่นนั่นเช้า นั่นทง
ใช่ลูกดิ๊กเหรอทำไมไม่เห็นลูกดิ๊ก
ลูกเด็กยืนนาน เฝ้าอยู่หน้าห้องยายผู้ติ
เราขออยู่หน้าห้องอยู่ในห้อง
อยู่ในห้องเขาพุ่นติ ดุกดิกดุกดิกเอิ้นดูท่า
ใส่เข้าไปในห้องเลย
ในห้องชมพู่พุ่นน่ะ ฮะฮะ
โอเค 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 โอเค
เอาแม่คือเฮ็ดจังซั่น เอาแม่เพิ่นคือเฮ็ดจังซั่นบัดนี้
กินข้าวกับบ่ย่ายมานี่
เขาสู้ลูกสู้ มากินแต่ว่า หกเจ็ดอัน
มีอย่างไม่บอก
เลยบ่อยากเขา
ยำแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
กิน
อืมอืม อืม
มันยังดูกับ แม่
อืม
เหงาอะไรปะเนี่ย
ลิตุ ลิตุ เรา เอาดี
บ่มีหมู่
อืม
เหงาเหรอ
กินว่ามันหมักอันนี้
เราดีคัก
กินไหม
เอามัน
เนาะ
ฮะ
ว่าไง
เอาอะไร
นี่ไงกินบ่
อ๋อไม่กินหรอก
มันเอาเว้ากับเรียนอดีตคนเด้มา
อืม
มาแบบ
อืม
สาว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 ๆกำลังกินหมักเมา
บ่มีผู้เว้านำเด็กอยู่บ้านหรือว่าอยู่ผู้เดียว
สมบ่หนู
ไปดูอันนั้นกันน้อยมันทอดเป็นไหมนะ
เปรี้ยวไหม
ปลาส้มมันทอดเป็นบ่
เปรี้ยวไหมแอปเปิ้ล ไม่มีแต่ปากเกิดแต่มีแต่กรอดงอกงอกงอก
ใจร้องให้ กินหอดพี่ไหม
เอาพี่น้อง
นี่คือ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า
เปิดเราอย่างไม่อยู่จะสั่น
เราดี
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
คักเนาะ
ไป